สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นข่าวของเด็กหญิงอายุเพียงแค่ 7 ขวบเท่านั้นเองนะครับ ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A แล้วมันลามขึ้นสมองนะครับ ปัจจุบันก็ยังไม่ได้สติเลยนะฮะ ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ว่าโรคนี้มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ แล้วการรักษาเราทำอย่างไรได้บ้าง ผลการรักษาจะเป็นเช่นไรนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ กรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับ น้องเขาอายุเพียงแค่ 7 ขวบเป็นผู้หญิงนะฮะ วันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยน้องเขากลับมาจากโรงเรียนแล้วบ่นว่าปวดหัวนะครับ พ่อแม่ก็เจอว่าเฮ้ยน้องเขาตัวร้อนพาไปที่คลินิกได้ยาลดไข้มากินนะตอนแรกไข้ลงก็เหมือนจะดีขึ้น แต่หลังจากนั้นไข้มันก็กลับมาใหม่นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปตรวจเจอว่าน้องเขาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะฮะ มีอาการรุนแรงมากขึ้นจนน้องเขาไม่ได้สตินะครับ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็รีบทำการใส่ท่อช่วยหายใจแล้วส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะครับ ตามที่แถลงการเนี่ยคือพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการตรวจ CT สแกนสมองแล้วก็เจอว่าน้องเขามีก้านสมองที่บวมมากขึ้นนะครับ ได้ทำการให้ยาฆ่าเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับใช้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียอื่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนนะครับ ได้ยาสเตียรอยด์ได้ยากลุ่มที่ต่อต้าน interleukin 6 นะครับ แล้วขนาดให้ไปขนาดนี้น้องเขาก็ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องเขาเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าโรคนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเลยจริงๆนะครับ ทั้งในด้านของการรักษาแล้วก็ผลของการรักษาที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากเน้นย้ำให้ทุกๆคนเข้าใจไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ เพราะว่ามันสามารถที่จะป้องกันการเกิดอาการหนักได้ครับนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นข่าวว่าไข้หวัดใหญ่มันอาการหนัก แต่พอมันอาการหนักแล้วเนี่ยมันก็เป็นเช่นนี้นะครับ เราอย่าให้ตัวเราเองจะต้องไปเสี่ยงต่อการเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เลยนะครับทีนี้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B นะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ในกรณีของน้องเขาเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันทำให้ร่างกายของน้องเขาเนี่ยเกิดการอักเสบนะครับ มันจะมีบางคนที่มีความไวต่อการอักเสบมากๆ ในกรณีของน้องผมคิดว่าไวมากนะครับทำให้มีการสร้างสารการอักเสบขึ้นมา สารในกลุ่มนี้เราจะเรียกว่าไซโตไคน์นะครับ แล้วมันก็เข้าสู่กระแสเลือด เลือดเนี่ยมันก็ไปที่สมองของน้องเขานะครับ พอไปถึงที่สมองปุ๊บเนี่ย ที่สมองก็มีเส้นเลือดถูกไหมครับไอสารการอักเสบตัวนี้มันไปทำให้เส้นเลือดที่สมองตรงนี้มีการรั่วมากขึ้นทำให้ตัวน้ำที่อยู่ในเลือดเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อสมองได้นะครับ แล้วน้ำที่มีอยู่ในเลือดเนี่ยนะครับ มันก็มีเชื้อไวรัสแล้วก็สารการอักเสบ มันเลยทำให้ตัวไวรัสเนี่ยสามารถเข้าไปที่สมองแล้วทำให้เกิดการอักเสบได้นะครับ ทีนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมต้องเป็นที่ก้านสมองด้วยไม่เป็นที่อื่นล่ะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าโดยปกติเนี่ยสมองของเรานะครับมันจะมีสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า blood brain barrier นะครับคือเป็นอวัยวะพิเศษตรงหลอดเลือดเอาไว้กั้นขวางกั้นระหว่างเลือดแล้วก็ตัวเนื้อสมองนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โมเลกุลที่มันเป็นอันตรายต่อสมองสามารถเข้าไปในสมองได้นะ ทีนี้มันจะมีบริเวณของสมองอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ คือทางการแพทย์เราจะเรียกว่า third ventricle แล้วก็ fourth ventricle ซึ่งเป็นช่องที่อยู่ในสมองอยู่ตรงก้านสมองเลยนะครับตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะไม่มี blood brain barrier จะไม่มี blood brain barrier นะครับ ดังนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสารพิษเนี่ยมันจะไปตรงนั้นก่อนแล้วบังเอิญตรงนั้นมันก็คือ ก้านสมองของเรานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นเชื้อไวรัสอะไรที่มันเข้าไปทางกระแสเลือดของเราเนี่ยบางทีนะเราจะเจอว่าถ้ามันเข้าสู่สมองหรือมีการอักเสบตรงบริเวณนั้นมักจะอักเสบก่อนนะครับ ถ้าไปถามทางแพทย์เขาก็บอกว่าตรงบริเวณนั้นอาจจะมี thalamic nucleus นะครับ deep brain nucleus ต่างๆนะครับหรือว่าตัวก้านสมองเองนะพวกนั้นก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับทำให้เวลาที่เราไปทำการเอ็กซเรย์สมองเนี่ยเราจะเห็นบริเวณนั้นเนี่ยมันมีความผิดปกติก่อนนะครับ ทีนี้พอมันผิดปกติเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ตัวบริเวณเนื้อสมองข้างในมันบวมถ้าเกิดว่ามันมีการรั่วไหลของสารที่มันเกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นในสมองแล้วก็มีเชื้อไวรัสเข้าไปตรงนั้นเนี่ยแทนที่มันจะบวมอยู่แค่รอบๆตัว ก้านสมองมันก็บวมไปทั้งสมองเลยนะครับแล้วพอมันบวมไปทั้งสมองสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือความดันในโพรงกะโหลกศีรษะจะเพิ่มขึ้น พอความดันกะโหลกในศีรษะมันเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เลือดเนี่ยสุดท้ายแล้วไม่สามารถขึ้นไปเลี้ยงสมองได้นะครับคุณลองคิดดูในสมองเนี่ยกะโหลกมันเป็นพื้นที่ปิดถ้ามันมีความดันอัดอยู่ในนั้นมากๆมากๆมากๆเข้าแล้วเนี่ยครับเลือดที่มันจะต้องเข้าไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้พอเข้าไปไม่ได้เกิดอะไรขึ้นสมองมันขาดเลือด นะครับแล้วบางทีถ้าสมองบวมมากๆมันไปกดโดนไขสันหลังซึ่งไขสันหลังเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับทั้งไขสันหลังแล้วก็ก้านสมองมันต่อกัน2อย่างนี้เนี่ยถ้ามันโดนกดมากๆจนกระทั่งมันเสียไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเสียทุกอย่างที่เป็นพื้นฐานเช่นความดันโลหิตการเต้นของหัวใจการหายใจการรับรู้สติเสียหมดเลยอันนั้นหมายความว่าก็ทำให้เขาเสียชีวิตได้ แล้วนี่เป็นเพียงแค่สมองนะครับมันยังมีโอกาสที่จะเกิดการอักเสบได้ทั่วร่างกายโดยเฉพาะปอดนั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงอันตรายนักนะภาวะนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า influenza associated encephalopathy นะครับคือมีสมองที่มันมีความผิดปกติส่วนใหญ่แล้วโดยเฉลี่ยนะครับจะมีอาการชัก ประมาณสัก 1 วันหลังจากเริ่มมีอาการ นะครับประมาณ 1 วันหลังเริ่มมีอาการ โดยส่วนใหญ่จะเจอในเด็กเล็กเลย แต่ว่าในกรณีของน้องเนี่ยน่าจะเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งเป็นเด็กที่ไม่ได้ถือว่าเล็กมากนะครับ โดยทั่วไปเราจะเจอในแบบขวบครึ่งอะไรแบบนี้ แต่นี่แบบ 7 ขวบแล้วนะครับ เพิ่งจะเจอภาวะแบบนี้ซึ่งเจอได้น้อยมากๆ แต่มันก็เจอมาแล้วนะครับ ทีนี้ พอ เราเจอว่าเป็นสมองอักเสบเนี่ยโอกาสส่วนใหญ่นะครับ มันจะเกิดจาก เชื้อไวรัสได้หลายชนิดเลยนะครับ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้เกิดได้นะครับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B ก็เกิดได้เหมือนกันแต่ว่ามันโอกาสน้อยกว่า นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นพวก หัดเยอรมันนะครับ ตัว เรียกว่าเป็นเริมนะครับเริมขึ้นสมองก็เป็นไปได้นะฮะ Human Herpes Virus ชนิดที่ 6 ที่ 7 ตรงนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ไข้หวัดใหญ่มันวัคซีนป้องกันได้นะครับ หัดเยอรมันวัคซีนป้องกันได้อีกนะครับ ดังนั้นควรจะฉีดวัคซีนนะครับ โอเค ทีนี้ คนที่เป็นภาวะนี้แล้วเนี่ยมันจะมีภาวะพิเศษอีก ซึ่งเกิดขึ้นในคนที่ มีสมองอักเสบเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก 10-20%ซึ่งจะมีอาการรุนแรงมากๆเลย เราจะเรียกว่า acute necrotizing encephalitis คือมีการตายของตัวสมองเลยนะครับ เวลามีการตายของสมองเนี่ยแน่นอนว่าคนเรามันไม่มีสมองมันอยู่ไม่ได้นะครับมันก็แย่ได้นะครับ ตรงนี้ตายไป ที่คำถามก็คือโอเค เรารู้แล้วแหละว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเราต้องทำยังไง ทำยังไงได้บ้าง ขั้นแรกสุดของการรักษา ภาวะวิกฤตบำบัดเนี่ยนะครับ เราจะต้องควบคุมคนไข้ทุกประการ ประการแรกหายใจไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจทันทีนะครับ ทางการแพทย์เราจะมีวิธีในการใช้ ลมจากเครื่องช่วยหายใจที่มันขนาดพอเหมาะพอเจาะกับกรณีของน้องเพื่อไม่ให้ปอดเขาอักเสบ นะครับ อันที่2เราจะต้องใช้ยาพยุงความดันโลหิตให้มันดีตลอดเวลา คนที่มีการอักเสบทั่วร่างกายบางคนเนี่ยความดันตกมากแล้วจะเสียชีวิตนะครับ และอย่างที่บอกถ้าความดันตกเป็นยังไงครับ ไปเลี้ยงสมองยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยสมองก็เสียเลือดขาดเลือดตายได้นะครับ ดังนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยมักจะต้องให้ยาเพิ่มความดันโลหิตนะครับ พอเราได้หายใจเรียบร้อย ความดันโลหิตเรียบร้อยโอเค อันนี้เราค่อนข้างที่จะ แก้ไขภาวะพื้นฐานได้แล้ว ต่อมาต้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมองแล้วเราต้องแก้ไขมันยังไง นะครับ อันแรกนะครับ สมองของเราเนี่ย มันมีไวรัสอยู่ในร่างกายเยอะแยะก็ต้องให้ยาต้านไวรัสอย่างที่ทางโรงพยาบาลเขาให้นะครับตัวนี้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อว่าทามิฟลูหรือโอเซลทามิเวียนะครับจำเป็นต้องให้แล้วในบางกรณีนะครับถ้าให้แล้วมันไม่ดีขึ้นอาจจะต้องเพิ่มขนาดด้วยซ้ำไปเพราะว่าในรายงานของคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยมันจะมีคนหนึ่ง ได้ยาขนาดมาตรฐานแต่รายงานได้เป็นของผู้ใหญ่นะครับคือให้ 75 มิลลิกรัมเช้าเย็นขนาดมาตรฐานแต่ว่าไม่ดีขึ้นเขาเลยเพิ่มเป็นขนาด 150 มิลลิกรัมเช้าเย็นไปเลยเพราะว่ามันดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาดูนะครับว่ามันเหมาะสมกรณีของน้องเขาหรือเปล่านะครับ ฆ่าเชื้อไวรัสแน่นอนป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้ออย่างอื่นเข้ามาในร่างกายโดยเฉพาะปอดเพราะว่าการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันทำให้ภูมิต้านทานของเราอ่อนแอลงมีโอกาสที่จะติดเชื้ออย่างอื่นแทรกซ้อนไปได้โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียดังนั้นในกรณีนี้จึงจำเป็นจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียกันไว้ก่อนถึงแม้ว่าขณะนี้จะยังไม่มีการติดเชื้อแบคทีเรียก็ตามนะครับ ต่อมาแล้วเรื่องของสมองล่ะ โอเคเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการเพิ่มความดันโลหิตให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้เพียงพอแล้ว เราก็ต้องให้แน่ใจว่าในโพรงกะโหลกศีรษะของน้องเขาเนี่ยไม่ได้มีความดันที่มันสูงจนเกินไป นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าความดันมันสูงจนเกินไปแล้ว จริงๆเนี่ยมันมีอาการบางอย่างที่บ่งบอกได้ว่าเฮ้ยความดันในกะโหลกเนี่ยสูงเกินไปแล้วนะครับอย่างแรกคือบางคนจะมีความดันโลหิตที่สูงขึ้นฉับพลันนะครับแล้วก็มีหัวใจที่เต้นช้าลง นะครับ ภาวะนี้เราจะเรียกว่า Cushing reflex ในทางการแพทย์นะครับ ถ้ามีแบบนี้มีปัญหาแน่ม่านตาเริ่มไม่ตอบสนองเริ่มมีอาการเกร็งนะครับอันนี้ต้องสงสัยว่ามี ความดันในโพรงกะโหลกศีรษะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้ว สงสัยไม่พอมันต้องแก้ไขด้วยครับแล้วต้องสามารถที่จะตรวจติดตามหรือมอนิเตอร์ได้ นะฮะในบางกรณี ถ้าเราไม่แน่ใจเราอาจจะต้องมีการใส่สายเข้าไปตรง สมองโดยตรงมันจะมีช่องว่างในสมองเราเรียกว่า ventricle นะครับเมื่อกี้ที่บอกไปเอาไปวัดความดันในนั้นเลย วัดว่ามันได้เท่าไหร่เลยนะครับให้มันเป๊ะๆนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราต้องการให้ ความดันที่เอาเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันอยู่ที่ค่าหนึ่งคือเกิน50มิลลิเมตรประหลอดนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจของเด็กนี่ค่าเดียวกันหรือเปล่านะแต่ของผู้ใหญ่ในค่าเท่านี้คือเราจะดูที่ความดันของเวลาเราวัดความดันโลหิตหรือว่าบางทีเราวัดความดันผ่านทางเส้นเลือดแดงใน ICU เนี่ยเราจะดูค่าตัวหนึ่งเรียกว่า mean arterial pressure นะครับซึ่งมันจะมีสูตรคำนวณหรือว่าบางทีเราก็ดูจากจอคอมพิวเตอร์ได้แล้วได้ค่ามาเท่าไหร่เนี่ย แล้วให้เอาค่าตัวนี้ไปตั้งแล้วลบกับค่าที่เราวัดได้ทางสมองนะครับ ค่าที่ทางสมองเนี่ยจะต้องให้มันน้อยกว่า 25 นะครับถ้ามันมากกว่า 25 นี่แปลว่าสูงเกินไปละนะแล้วค่าทางสมองเนี่ยเราต้องเอามาเป็นตัวลบนะครับคือ เนี่ย mean arterial pressure เราได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละนะครับ เช่นส่วนใหญ่มันอยู่ที่ประมาณ60 70 นี่ก็อย่างมากละสมมุติเราได้สัก60ในสมองเราได้10อ่ะลบกันได้50ปริมๆพอดีเลยเนาะ50ไปเลี้ยงสมองได้ถือว่าโอเคนะครับและในทางการแพทย์เนี่ยเราจะมีวิธีการวัด ตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่กรณีของน้องเขาต้องไปดูว่าเหมาะสมในการทำหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้ทำทุกคนนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าวัดออกมาแล้วมันมีปัญหาความดันในสมองสูงสิ่งที่เขาต้องทำคืออะไรบ้างทั้งหมด ข้อแรกผมเห็นว่าน้องเขายังมีไข้อยู่ การที่มีไข้สมองจะยิ่งเสีย ถ้าให้ยาพาราเซตามอลลดไข้แล้วไข้ไม่ลง อันนี้ไม่แปลกใจ เพราะว่ามันมีการอักเสบของสมองบริเวณที่ควบคุมอุณหภูมิ นั่นก็คือก้านสมองส่วนที่เราเรียกว่า ทาลามัสนั่นเอง ควบคุมอุณหภูมิอยู่ตรงนั้นนะฮะถ้ามันเสียโอเคอุณหภูมิมันจะขึ้นขึ้นลงลงได้ แต่ ถ้ายามันให้ไปแล้ว อุณหภูมิมันยังสูงอยู่นะครับ แล้วเรามั่นใจว่าเราฆ่าไวรัสเรียบร้อยแล้ว เราต้อง ใช้ น้ำเย็นประคบ ให้อุณหภูมิลงมาให้ได้ ถ้าไม่งั้น มันจะยิ่งมีปัญหา และน้องเขามีอาการชักด้วยชักเซลล์สมองยิ่งตายต้องให้ยากันชักซึ่งทางโรงพยาบาลให้อยู่แล้วนะครับ ทำให้อุณหภูมิเย็นลงมา อาจจะเอาน้ำแข็งมาแปะตรงรักแร้ตรงซอกคอหรืออะไรก็แล้วแต่ให้อุณหภูมิลงมาจนเป็นปกติได้ คือไม่ใช่ให้ต่ำกว่าปกตินะ ให้มันปกติ เช่น 36ถึง37 แถวเนี้ยโอเค ไม่ใช่จำเป็นต้อง 34 อย่างเงี้ยต่ำไปนะครับ ควบคุมอุณหภูมิให้ได้ ให้ยากันชักให้สมองมันได้พักผ่อน เพราะถ้าชักมันใช้พลังงานเยอะเซลล์มันตาย ถ้ามีไข้สมองมันเซลล์ตายเหมือนกัน เราก็ต้องหยุดยั้งภาวะนี้ให้ได้นะครับ ให้ยานอนหลับ เพื่อให้ไม่มีการดิ้นไปดิ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าดิ้นไปดิ้นมาปุ๊บเนี่ยมันมีการเบ่งเบ่งแล้วเกิดอะไรขึ้น ความดันในโพรงกะโหลกศีรษะเพิ่มขึ้น สมองเลื่อน กดก้านสมองตายเลย ดังนั้นในกรณีนี้บางที นะครับ เราต้องแน่ใจว่าเราให้ยานอนหลับน้องเขาไว้ ชัวร์ๆไม่ให้ดิ้นไปดิ้นมา บางคนเนี่ย ไม่มีสตินะครับ แล้วดิ้นไปดิ้นมาไอ้เงี้ยอันตรายอยู่ เราต้องไม่ให้ดิ้นไปดิ้นมาในช่วงนี้นะครับ แล้วต้องอย่าไปรบกวน ถ้าการไปกระตุ้นไปเรื่อยๆเนี่ยความดันโพรงกะโหลกศีรษะเพิ่มขึ้นอีกแล้วมีปัญหาได้นะครับ นี่คือการรักษาตรงนี้เป็นการรักษาแบบประคับประคองทุกอย่างที่เราจะพอทำได้นะ แต่มันก็มีการรักษาเฉพาะเจาะจง เฉพาะยังไง งี้ครับ ข้อแรกเราฆ่าไวรัสแล้ว อันที่2เมื่อกี้ผมบอกว่ามันมีการรั่วของเส้นเลือดในสมองใช่ไหมที่เกิดจากสารอักเสบ สารอักเสบตัวนั้นเนี่ยมันมีอยู่2ตัวหลักๆที่เราเจอ ตัวแรกคือ interleukin 6 นะครับ ตัวที่2คือ tumor necrosis factor alpha นะครับ แล้วก็อาจจะมีสารการอักเสบตัวอื่นด้วยเช่นกันนะครับ พวกนี้เนี่ย เราต้องรีบให้ยาที่ไปต้านการอักเสบไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ตัวหนึ่งคือสเตียรอยด์น่าจะต้องให้จริงๆเลยแหละนะครับ ต้องเป็นขนาดสูงพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ แล้วตัวปกติเนี่ย50จบ60 กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยผมจะให้สเตียรอยด์ตัวหนึ่งชื่อว่า เมทิลเพนิซิลลินนะครับ 1 กรัม ต่อวัน 3 วันเลยนะครับแล้วค่อยๆลดขนาดลงนะแต่ถ้าไม่ในเด็กเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 10 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อวัน 3 วันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ค่อยๆลดขนาดลง แต่ถามว่าแค่นี้มันพอหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ไม่พอแล้วครับเราต้องตรวจดูด้วยว่ามันมีการอักเสบของสารตัวอื่นที่มันยังพุ่งสูงอยู่หรือเปล่าเช่น interleukin 6 ซึ่งมันมักจะสูงแล้วถ้ามันสูงเกิน 10 อันนะมีปัญหาแน่นะครับแปลว่ามันยังเยอะอยู่ถ้าเราให้สเตียรอยด์แล้วมันไม่ลงเราก็ต้องให้ยาต้าน interleukin 6 เหมือนที่คุณหมอในกรณีนี้เขาให้ นะครับ คุณหมอก็ให้ยาตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวยาฉีดชื่อโทซิลิซูแมบตัวนี้โคตรแพงเลยนะครับแต่ว่ามันจำเป็นทีนี้ เราให้ยาที่เฉพาะเจาะจงลดการอักเสบของสมองเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ให้เส้นเลือดมันมีการรั่วซึมมากเกินไปนะครับ ลดการใช้พลังงานของสมองทำให้ไม่มีไข้ ให้ยานอนหลับไว้ให้การทำไงก็ได้ให้สมองมันสงบ ทีนี้ถ้าเกิดความดันในโพรงกะโหลกศีรษะมันยังสูงอยู่แล้วมีการซึมหรืออะไรพวกนี้อยู่หรือว่าเขาไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราให้ยานอนหลับแล้วข้างในตอบสนองไหมมีอยู่อีกบางอย่างที่เราต้องทำครับ อย่างแรกเราต้องตรวจระดับแอมโมเนีย เพราะว่าในบางคนเนี่ยแอมโมเนียจะเริ่มสูงเพราะว่าตับมันเริ่มมีปัญหา นะครับบางคนตับมีปัญหาในกรณีนี้คือตับอักเสบด้วยซึ่งเราจะเจอได้ในคนในเด็กที่เป็นภาวะแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องให้การรักษาเรื่องของแอมโมเนียให้มันไม่สูงจนเกินไปบางคนอาจจะต้องให้ยาขับแอมโมเนียนะครับเป็นยาถ่ายตัวหนึ่งชื่อว่าแลคทูโลสนะครับ จริงๆมันก็มีอีกตัวหนึ่งแต่เมืองไทยไม่น่าจะมีคือไรแฟกซิมินนะครับ สามารถให้ได้ นะอันนี้ต้องจัดการแอมโมเนียนะ อีกอย่างหนึ่งคืออ้าวแล้วถ้าเกิดว่าความดันในโพรงกะโหลกเมื่อกี้มันบอกว่า สูงอ่ะเราทำทุกทางละให้ยานอนหลับแล้วนะครับ ลดการรบกวนแล้ว ลดไข้นะครับให้ยากันชักมันยังสูงอยู่ทำไงดี ก็มีความจำเป็นจะต้องให้ยาบางอย่างซึ่งก็คือโซเดียมคลอไรด์เข้มข้นมากๆนะครับเพื่อไปดึงน้ำออกจากสมองทำให้มันแทนที่จะบวมมันก็ลดอาการบวมลงนะครับซึ่งตรงนี้ อาจจะต้องมีวิธีในการให้พิเศษผมไม่แน่ใจวิธีในการให้ในเด็กว่าต้องให้ยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ผมจะใช้โซเดียมคลอไรด์ขนาด 23% นะครับฉีดเข้าไปเลย100 ซีซีแล้วหลังจากนั้นตามด้วย 3% โซเดียมคลอไรด์ค่อยๆ ให้นะครับตอนแรกผมจะเริ่มจาก20 ซีซีต่อชั่วโมงก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มค่อยๆลดเพื่อให้ระดับโซเดียมในร่างกายเนี่ยค่อนไปทางสูงหน่อยนะครับ นี่ค่อนไปทางสูงจะให้มันอยู่ใกล้ๆประมาณสัก145 150แถวๆนี้แต่ว่าไม่ใช่อยู่ๆพุ่งปู๊ดเลยนะค่อยๆเพิ่มทีละนิดซึ่งตรงนี้ต้องถามคุณหมอที่เขาดูแลทางด้านวิกฤตบำบัดแล้วนะครับน่าจะสามารถที่จะพอบอกได้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ทีนี้ นี่คือการรักษาทั้งหมดที่เราทำได้ ทั้งหมดเลยนะครับที่เราทำได้ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ที่เราทำได้แล้วที่เหลือคือการรักษาประคับประคองเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ผมพูดเพราะว่า ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่เด็กเนี่ยเราก็อยากจะได้ อะไรสักอย่างที่มาทำให้ลูกของเราดีขึ้นมียาพิเศษตัวไหนไหมที่เราใช้ได้ หรือมี หมอเก่งๆที่ไหนไหมที่ทำอะไรให้เราได้เนี่ยคือมันทำได้เพียงแค่นี้เองจริงๆนะครับ อีกกรณีหนึ่งซึ่งอาจจะพอได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนอาจจะพอได้แต่ไม่ได้ได้ทุกกรณีนะครับ คือการทำอันหนึ่งซึ่งเรียกว่า cytokine pheresis เมื่อกี้เราบอกว่ามีสารอักเสบใช่ไหมมันจะมีเครื่องอันหนึ่งซึ่งคล้ายๆเครื่องล้างไตนะครับดึงเลือดออกมาจากน้องเขาแล้วเลือดนี้ไปฟอก ในตัวตะแกรงอันหนึงแล้วกันมันจะดักจับสารอักเสบเก็บไว้แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวน้องใหม่นะครับทำให้เลือดเนี่ยมันโดนล้างเอาสารอักเสบออกไปอันนี้เราก็ต้องสามารถตรวจดูได้ว่าสารการอักเสบเนี่ยมันหายไปเพียงพอหรือเปล่านะครับอาจจะพอช่วยได้บ้าง นะฮะ เราลดสารการอักเสบ ทำการรักษาทุกอย่างเพื่อประคับประคองที่เหลือเนี่ยมันแล้วแต่ละครับว่าน้องเขาจะฟื้นฟูได้แค่ไหนนะครับ โอกาส ที่เด็กเป็นโรคนี้นะครับ ที่มี สมองอักเสบไปแล้วเนี่ย เราแบ่งเป็น3กลุ่ม นะครับ 30% หรือ1ใน3เนี่ยรอดโดยไม่มีปัญหาอะไร อีก 30% หรือ1ใน3รอดแต่มีปัญหาทางระบบประสาทต่อเนื่องอาจจะเป็นทางด้านความคิดความจำการพูดการเรียนรู้หรืออะไรสักอย่างก็ได้นะครับ อันนี้คือ1ใน3และที่โชคร้ายที่สุดคืออีก1ใน3พวกนี้เสียชีวิตครับ โดยสาเหตุที่เสียชีวิตนั้นแบ่งเป็นครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตเพราะไอ้ก้านสมองมันบวมมากจนกระทั่งมันทำงานไม่ได้นะครับทำให้ไม่หายใจความดันโลหิตมันไม่มีความสติรับรู้มันหายไปเลยแล้วถ้ามันก้านสมองเสียนี่คือจบแล้วมันไม่มีทางทำให้มันดีขึ้นได้ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนกับน้องเขาอยู่กับเราแต่ว่าถ้าก้านสมองเสียนี้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับนี่คือ 50% ของคนที่เสียชีวิต อีก 50% เนี่ยจะเสียชีวิตเพราะว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายมันล้มเหลวหรือที่ภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า multiple organ failure หรือ multiple organ dysfunction นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ภาวนาให้น้องเขาอยู่ใน1ใน3ของเด็กที่สามารถผ่านพ้นภาวะนี้ได้นะครับ หวังว่าเขาอยู่ในภาวะนี้ยิ่งถ้าเป็นในเด็กเนี่ยโอกาสที่สมองต่างๆมันจะฟื้นฟูเนี่ยยังมีโอกาสมากกว่าผู้ใหญ่ผมก็หวังว่าด้วยความเป็นเด็กของน้องเขาเนี่ย น่าจะช่วยทำให้น้องเขามีโอกาสที่จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับ ดังนั้นผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยครอบครัวนะครับแล้วก็เน้นย้ำเสมอเลยนะครับว่า ถ้าใครเนี่ยมีลูกมีหลานหรือแม้แต่ตัวเองก็ตามนะครับ ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซะเถอะครับนะเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะให้มันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกนะครับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันช่วยป้องกันได้ แทบจะหลายอย่างมากเลยนะครับถึงแม้มันไม่ได้ทำให้เราไม่ติด ไข้หวัดใหญ่นะแต่ว่าถ้าติดขึ้นมาอย่างน้อยมันก็ยังบรรเทาอาการได้ แล้วถ้าเด็กเนี่ยนะครับเวลาไม่สบายเป็นไข้อะไรเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นเยอะผมแนะนำว่าคุณไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับ เพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันพร้อมกว่า เด็กเนี่ยนะครับถ้าเมื่อไหร่มีอาการซึมลง ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายมากแล้วไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยขอรอนอนดูอยู่ที่บ้านได้ไหมหรือพาไปคลินิกได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ครับคุณต้องพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่ใช่รอจนถึงตอนเช้าเพราะว่าอาจจะสายเกินไปแล้วนะครับนั้นจำไว้เลยนะครับเด็กถ้าไข้ แล้วซึมลง ไข้ซึมลงหรือกินอะไรไม่ได้ไปโรงพยาบาลครับแค่นั้นเลย ไม่มีการไปที่อื่นไม่มีการรอใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเควันนี้ก็ขอเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ